คนบ้า ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ เห็นฉันเป็นอะไร
คุยกันหน่อยได้ไหมคะ
วันนี้ฉันเหนื่อยมาก คุณมีเรื่องอะไรก็รีบพูดเถอะค่ะ
เสียใจด้วยนะคะเรื่องออฟฟิศคุณอะ
ขอบคุณมากค่ะ
ฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วกัน คุณธนาเป็นคนไข้ของฉัน ฉันก็รักษาเขามาระยะหนึ่งแล้ว กับคุณป้าแกมแก้วพวกเราก็สนิทกันดี
เข้าเรื่องเถอะค่ะ
อาการคุณธนายังไม่ปกติดีนะคะ ฉันหมายถึงในเรื่องของอารมณ์ แล้วก็เรื่องเหล้าด้วย
อันนั้นฉันก็พอทราบค่ะ
ช่วงหัวค่ำเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการที่พึ่งเป็นพิเศษค่ะ คุณไม่ควรปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะคะ คุณธนาไม่ชอบทานนม ช็อกโกแลตแล้วก็ส้ม แต่คุณก็ควรบังคับให้เขากินบ้างค่ะ มันจะลดอาการเครียดได้ คุณธนาชอบทะเลไม่ชอบภูเขา ถ้าเกิดว่างๆเนี่ย ก็พาเขาไปเที่ยวบ้างนะคะ มันทำให้เขาดีขึ้นเยอะเลย
คุณหมอคะ คุณหมอรักคุณธนาเหรอคะ
เฮ้ย คุณก็อย่าไปเหมารวมอย่างนั้นสิคะ ฉันแค่เป็นห่วงคนไข้ของฉันแค่นั้นเอง ทำไม นี่คุณยิ้มย้อฉันเหรอ
เปล่านี่คะ อย่าเหมารวมมั่วๆสิคะ
ยอกย้อนเก่งแบบนี้ไม่รู้ว่าศิวารักคุณได้ยังไงเนาะ
คุณหมอว่ายังไงนะคะ
เปล่าไม่มีอะไร ฉันไปแล้ว
เดี๋ยวค่ะ ฉันมีเรื่องที่จะคุยกับคุณหมอเหมือนกัน คุณศิวาเป็นคนชอบทำงานตอนดึกๆคุณอย่าลืมให้เขากินวิตามินเสริมไม่ครบด้วยนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่กินยายากมาก อย่าว่าแต่ยาเม็ดโตๆของบริษัทเขาเองเลยแค่ยาแก้แพ้เม็ดกระจิตเดียวเนี่ยก็ยังต้องบังคับ ส่วนงู เป็นสัตว์ที่เขากลัวมาก แค่เห็นรูปในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็ไม่ได้เลย แค่เห็นก็เป็นลม คุณศิวารักดอกไม้ในสวนของคุณแม่เขามาก เขาจะมีความสุขทุกครั้ง ที่คุยเรื่องต้นไม้ คุณศิวาจะไปเยี่ยมคุณพ่อของเขาทุกวันพุธ9 โมงเช้า วันนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้กินอาหารเช้าเลย แต่ถ้าเกิดว่าเตรียมแซนด์วิชหรือว่าอะไรง่ายๆเขาทาน ติดไปบนรถด้วยเนี่ย เขาจะดีมาก
คุณก็รักศิวานี่ แล้วทำไม
คือ ฉันหมดเรื่องคุยกับคุณแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่อุตส่าห์เดินมาถึงที่นี่
เอ้า
BUGABOO อินเตอร์